ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะวันนี้เราจะมาเล่นเกมผีกันนะคะ
<laughs> ไม่รู้ทำเสียงอะไรไม่รู้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับอุ้มนะคะ อุ้มคนดีคนเดิมเดี๋ยวจะมาเล่นเกมผีกัน เกมชื่อว่าน่าจะชื่อว่าอายนะ ถ้าจำไม่ผิด ซึ่งเราเคยเห็นยูทูบเบอร์หลายคนเล่นเกมนี้เยอะแล้ว แต่เราไม่เคยเล่นสักทีเพราะเราคิดว่ามันเป็นเกมใน PC อะเนาะจะพูดไว้ทำไมก็ไม่รู้ อ่ะ เรามาดูตัวเกมกันดีกว่า บทที่1นะคะ ก็เป็นกระสือ ผีเฮี้ยนแห่งคฤหาสน์อันนี้อะไรอ่ะ ชาลี ผู้คุมแห่งโรงพยาบาล ตัวอะไรเนี่ย ผีสุนัขบ้า ไม่ใช่ สุนัขปีศาจ เราก็จะมาลองเล่นกันนะคะ เล่นเลย <gasps> จริงเหรอครับพี่ผมไม่รู้ก่อนเลยครับพี่ หาถุงเงิน20โอเคครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตื่นเต้นอะ อะไรก็ไม่รู้ ย่อไม่ได้เหรอ เปิดได้ไหมเนี่ย เปิดไม่ได้ มันย่อไงอะคุณ โอ้ยเสียง กลัวแล้ว ไม่กล้าออกไปไหน อันนี้เปิดได้ไหม เปิดได้เดี๋ยวโอเค ตามนั้น พี่จ๋าน้ำจะ อุ้ย อุ้ยขอโทษค่ะ ปากพี่ลั่นไปเอง
มันเพราะมือพี่ลั่นไปเอง
นี่ไงอาย เออ เข้าใจก็ได้ หลบได้ไหมเนี่ย ซ่อนได้ไหมเนี่ย หนึ่ง ตัวเลขนั่นเหรอ ใช่ ตัวเลข อุ้ย เอา มึงกูหลอนพี่ห่างอ่ะ กูกลัวแล้ว พี่จ๋าอย่าทำอะไรหนูเลย หนูเสียวแล้วพี่ อย่าเข้ามานะเว้ย มันเข้ามาได้ปะ ไม่คิดว่ามันจะน่าหนูกลัวไหน ฉันดู โอ๊ยโอ๊ย เชี่ยเชี่ยเชี่ย มันอยู่แถวนี้แน่เลย เฮ้ยอย่าหายใจดัง พี่จ๋าหนูกลัวแล้ว โอเคไปละ วิ่งอัดวิ่งวิ่ง มันอยู่ด้านล่างด้านบนน่ะ ตรงนี้แน่เลย มันมาละ ใครพูดเลยวะ เฮ้ยมึงอย่าหายใจแรงกูกลัว อาจจะเงียบหน่อยนะทุกคน ใจมันอันนี้ อุ้ย มันมาแล้ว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  Let me know Let me know มาฟังไหนอีมาฟังไหน เดี๋ยวกูหลบก่อน ยังไม่ได้ดูตรงนั้นเลย ดูไม่ได้ อยู่ใกล้ๆเลย กูขอร้องไปด้านล่างเหอะ เอ้ยไปด้านบน มึงที่กูเหลืออีก4 อันน่ะ ให้กูไปเหอะนะ เฮ้ย มากน่าอยู่ที่เดียวกู มันลงไปด้านล่าง โอ้ย ไปห้องเดิมก่อน หาทางออกจากที่นี่หาทางออกไงวะ แล้วแม่งอยู่ด้านล่างไอ้คุย เข้ามากูร้องเลยนะเว้ย กูร้องไห้เลยนะเว้ย Yes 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 แต่อะไรวะ Yes อะไรวะ เกิดอะไรขึ้นก็ สำหรับ เกมนี้ก็ ไม่รู้สิ ถามว่าสนุกไหมก็สนุกอยู่นะ ใจกู ตกไปหาตาตุ่มอะ <laughs> ด้วยความที่มันดูคนอื่นเล่นแล้วมันตลกไง พอมาเล่นเองมันไม่ตลกอะ มันแบบ คือมันตั้งใจอะ คือมันไม่ได้มาเล่นๆนะเข้าใจปะ โอ้อะไรเนี่ย โอ้ย ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ